รีบช่วยแกะด้วย
มันแกะไม่ออกช่วยด้วย
เปิดเปิดเปิด โอ้โห
โอ้โห กินน่ากินเลย
โอ้โห
ขอกิน
สุดยอด
มีซอสด้วยจ้า
ใส่เลยเหรอ
ใช่
มะลิเป็นไงลูก
ไว้นี่ก่อนไม่มีจานเมื่อยมือแล้ว
สุดยอดเลยนะครับพิซซ่าเมตรนะเท่ากับได้โอ้โห6หน้าเลย
แฮม
เรียงจากไหน
แล้วก็ชีสแล้วก็กุ้ง สับปะรดแล้วก็อะไรไม่รู้
เอาใหม่เอาใหม่อันที่หนึ่งอันนี้หน้าอะไรคะลูก
สับปะรดแฮม
หน้าที่สอง
แฮม
หน้านี้
สับปะรดแฮม
หน้าที่สามเป็นสับปะรดแฮมหน้าที่สี่
ชีส
หน้าที่ห้า
กุ้ง
หน้าที่หกเอากุ้งแฮมหน้าที่หก
กุ้งแฮม ไก่
โอ้โห ชอบหน้าไหนที่สุดคะ อร่อยทุกหน้า